โอเคเริ่มกันต่อ เอส จี Hard ด่าอะไรวะ
อ่ะ
มีฮาร์ดกี่ด่านเนี่ย
Forgotten
ไม่เห็นชื่ออยู่คนเดียวเองไม่ใช่มึงใครวะ โอ้ยเข้าไม่ได้ทีนึง
เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย มีอยู่สามคนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เหรออ่ะเข้ามาได้ละไม่ด่าอะไรวะเนี่ย Forgotten
Forgotten
ไม่เคยเล่นว่ะ
เออกูไม่เคยเหมือนกันเราจะมาลองเซฟกันดู
ผมลองเสกมันดูนะครับ เถื่อนจะเถื่อนขนาดไหนแล้วเริ่มเวฟแรกแล้วเนี่ย โอ้โหข้าว่าด่านใหม่แน่เลยวะ
เล่น Medic แล้วกันนะ
อืมจะได้อะไรได้เลยเอาที่ถนัดอะ
เนื่องจากไม่เคยเล่น
เยอะ ถ้าได้คอมมานโดกัน เยอะด่านอะไรวะเนี่ย
คือต้องกด spacebar ออกมาดูก่อนอะว่ารอบๆมีอะไรบ้าง
กดคลิกกดคลิกเมาส์สามก็ได้คลิกเมาส์สามมันอิสระโหมด
ก็นี่ไงอิสระอยู่นี่ไง
เอาโอเค
อ้าว ปืนกลาง
โห wave ห้านี่ว่ะเล่นมาไกลแล้วเนี่ย โอ้ยเลเวลหกคนเดียวเองเฮ้ยสองคนเดียวมีมีตัวลูกเสาะมีตัวชาชูเตอร์คนหนึ่ง
อย่าไปคิดมากตอนนี้ Medic ทำอะไรหาอะไรไม่ได้หรอก
ไม่ใช่แม่งเขาแม่งดูหลอนๆดีว่ะด่านนี้
ใช้ได้นะ
อ่า เอาไปดิครับเดินดิครับมันจะมาหันมามองเลยไป
Move it, guys. I want to get out of here.
เย้มีคนแจกเงิน คนแจกเงิน เย้ <laughs> ขอบคุณครับ
ไม่มีเลยนะ
โอ้โหน้ำ เย้ ข้าจะชอบด่านนี้วะถ้ามันออกมาดีวะ เอ้ยอย่าลืมซื้อเกราะเลยเอาช่างมันเถอะ
โอเคครับซื้อเกาะเรียบร้อย เกาะเรียบร้อย
<laughs> โถไป ไปซื้อปืนมาก่อน
เลยไม่ต้อง
แบบว่าเอาอาวุธดีกว่านะเกราะไม่ต้อง
ไม่ไม่มีปืนไม่มีปืนนะฮะ
They're guns, boys. You know what to do with them.
โอ้โหออกมาเจอเลย
นะครับนะคุณโจ๊กเกอร์เกมอยู่ไหนครับคุณโจ๊กเกอร์เกมอยู่ไหนครับ อ่าคุณโจ๊กเกอร์เกมอยู่นี่นะครับ medic ถือปืน medic ดีครับผมถือตัวฮิวดีครับถือเพื่อนด้วยครับ
ไหน
ถือเพื่อนถือมีดแทงเพื่อนอะไรครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ศัตรูอยู่ไหนหมดวะ เจอละเจอละ โอ้โห โอ้ยกระตุกนิดหน่อย frame rate ตก โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วตัวตัวพ่อมาแล้ว เฮ้ย เข้ามา คอมมานโดจะเห็นเลือดด้วยนะมันตัวอื่นมองไม่เห็น เฮ้ยเป็นอาชีพอื่นมองไม่เห็น เฮ้ยโอ้โห
หลังครับ
ลอบดินตูดลอบแขวนตูดกูเฉยเลย เฮ้ย แม่งดีว่ะ ด่านนี้แม่ง ตัวศัตรูต้องเดินทางเดียวยิงสบายเลย
ไม่รู้ชีวิตจะรถถึงจะตาย
ไอตัวจี้แล้วแม่งน่าเบื่อไหม เฮ้ยโอ้โหแม่งรู้สึกหมด
มาดูแล้ว
โอ้ย โอ้ยปาระเบิดได้โง่มาก ไม่โดนตัวอะไรเลย โอ้ย
เฮ้ยกระสุนหมด
หลบก่อนขอหลบก่อน
กระสุนหมดวะเอาไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเก็บกระสุนกัน
จะหมดแล้วห้าสิบตัว
ตรงนี้ตัว เรียบร้อย โอ้โหตัวจี๊ด เฮ้ยกูหลงแล้วกูหลงแล้ว
เฮ้ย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 จะดิ้นแล้วจะดิ้นแล้ว ไอ้เหี้ยศัตรูเยอะเกิน โอ้ยตัวคานทั้งนั้นเลย
กูหลงแล้วเนี่ย
จะหมดเวฟแล้วเคลียร์กันแล้ว เอ้ย ร้านค้าอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่เก้าสิบเมตรไกล
ไปรออะ
เอาไปแล้ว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 
Make for the shops.
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเจอกระสุนแล้วเฮ้ย เก็บกระสุนกัน
Open, boys. Come get me.
กูมึงไม่รู้กูกูลืมเปิดไมค์หน้าในหอบกันนะ <laughs> เสียงมึงอาจจะไม่เข้าอ่ะ
ไม่เป็นไร
หรือเสียงกูคนเดียว ไม่เป็นไรนะเออ
God, remember the bleeding Alamo?
ทำไมวิดีโอ Killing Floor กูปรับเป็นพันหกร้อยเก้าร้อยไม่ได้วะ กระสุนเต็มเลย
Nice one, Cyril.
เฮ้ยใครก็ได้เอามาเจ็ดสิบเจ็ดบาทดิ เอามาอีกเจ็ดสิบดิใครมีตังค์
มาเดี๋ยวมามามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เอามาเจ็ดเอามาเจ็ดสิบดิ
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
Cash here.
พอพอ
Grab it all.
เนื้อได้กระบอกหนึ่งละ
กูเอา เอ เค แบบนี้แหละ เอ็ม เค บี สี่สอง รัวดิ อ่ะแคมป์ไหนครับแคมป์ไหนแล้ว
ลูกทานอาจจะตรงนี้นะ เฮ้ย ขอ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 
<laughs> ขอทำไมโถกระสุนที่เต็มซื้อของเต็มแล้ว แคมป์ตรงนี้เลย โหดไปแล้ว
นู่นนู่นมาแล้วนู่นอ่ะ
อ่ะยิงครับยิงแล้วยิงยิงมันมาตัวหนึ่งแล้ว
มีเมเด็กอยู่สองคนอ่ะ
ยิงมันยิงมันยิงมัน
มึงยิงดิมึงมีปืนนะ
เอาละเอาละกูคอมมานโดด้วยเหรอ เยอะเยอะเยอะโอ้ยตัวพ่อมาช่วยกูด้วย
ครับ โอ้ยยิงแล้วมึงยอม
รัวเลยรัวเลยโอ้ยดิเราเกือบไหมล่ะ
เฮ้ยจะไหนเล่นรถแบบบอดบอด้วยวะ
เออสโลว์เรื่อยๆตัวเลื่อนมาตัวเลื่อนมา เฮ้ย reload reload เฮ้ยโอ้โห reload โอเคมีคนฮิวให้ไม่เป็นห่วง คนฮิวอยู่ข้างหลังเอง <laughs> แม่งรู้สึกจะปรับให้ให้ซอมบี้เยอะนะเวลาเข้ามาเล่นกันเยอะ
ใช่ไง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ไม่ร้อยยี่สิบห้าตัวเอง เป็นร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงมาแต่ไกลนั่ง อยู่ข้างหลัง มาแล้วตัวเลื่อนมาแล้วโอ้ย เออ ปิ้ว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 มาแล้ว ไอ้เหี้ยทำไมไม่เคลียร์เคลียร์มาเลยวะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Cheers, Big Ears.
ผมตายแล้วพ่อแล้ว พ่อแล้ว
ทิ้งเพื่อนที่ตายฮะ เฮ้ยหลัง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  เฮ้ยหลังหลัง โอ้ยตกติดไฟ
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เต็มเลยตก
New mag, give me a sec. Cheers, big ears. New mag, give me a sec.
โอเคพอเดี๋ยวเดี๋ยวของเรา
Okay.
เอาคร่าวๆแค่นี้พอ โอเคแค่นี้พอนะครับ โอเค ซื้อมาเล่นกันได้ลงดกเล่นด้วยกันหนุกหนาน